สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูส้มนะคะ ห้องเรียนสังคม by ครูส้ม วันนี้มีทริคเล็กๆนะคะ นั่นก็คือการทำข้อสอบ Google Form เราสามารถทำเป็นข้อสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเพื่อเอาคะแนนมาเปรียบเทียบกันได้นะคะตัวอย่างอย่างที่คุณครูเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือแบบทดสอบหลังเรียนที่ส้มสร้างโดย Google Form เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาทำอยู่นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวขอให้คุณครูดูไปพร้อมๆกันก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณครูส้มขอสาธิตนะคะ การใช้แบบทดสอบหลังเรียน Google Form นะคะ เราก็จะให้นักเรียนกรอกข้อมูลแบบนี้ได้เลย เรียบร้อยกดหน้าถัดไปนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะหน้าตาของข้อสอบจาก Google Form ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ข้อดีของการใช้ Google Form นั่นก็คือว่า คุณครูสามารถมาหาข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ได้ ซึ่งมันก็สามารถไปอิงในการทำเอกสารว21 ได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของ กลยุทธ์ก็ได้ การคุณภาพของผู้เรียนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ว่านักเรียนทำข้อสอบได้เป็นยังไงบ้าง ข้อสอบของคุณครูมีมาตรฐานไหมนักเรียนตอบผิด กี่ข้อ ความยากง่ายแบบนี้ค่ะก็จะประมาณนี้ได้เลย ก็ขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์การหาค่าให้กับเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูส้ม พาไปทำแบบทดสอบ ก่อนเรียนหลังเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเราดูตัวอย่างกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณครูพระส้มพาทำนะคะ อันดับแรกคุณครูเข้ามาที่หน้า Google ก่อนเลยค่ะ เข้ามาที่หน้า Google แล้วไปที่ มุมขวามือนะคะ จะมี 9 จุดมหัศจรรย์อยู่ตรงนี้คุณครูก็คลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือก Google Form นะคะ Google Form ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ คุณครูคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็เลือกตัวว่างนะเดี๋ยวเราทำก่อน อันดับแรกนะคะ แบบฟอร์มก็จะถามว่าชื่อแบบฟอร์มนี้คือแบบฟอร์มอะไรเราจะทำอะไรคะ เราจะทำข้อสอบหลังเรียน แล้วก็ใส่ข้อสอบหลังเรียนได้เลย เรื่องหรือหน่วยคุณครูก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้คำอธิบายก็ได้ ค่ะสำหรับหน้านี้คือหน้าแรกนะคะที่ครูส้มจะทำดังนั้นครูส้มจะให้นักเรียนกรอกชื่อสกุลก่อนที่จะทำแบบทดสอบนะคะ กรอกชื่อสกุลของนักเรียน ได้เลย ทีนี้คุณครูมาเลือกเป็นคำตอบสั้นๆ เพื่อที่นักเรียนจะสามารถพิมพ์ชื่อสกุลของนักเรียนได้ แล้วก็มาคลิกตรงว่าจำเป็น ดังนั้นนักเรียนจะต้องตอบข้อนี้ห้ามข้ามโดยเด็ดขาดข้ามไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ ต่อมาเพิ่มคำถามตรงเครื่องหมายบวกนะคะ คุณครูส้มจะให้นักเรียนใส่ระดับชั้น บางทีคุณครูอาจจะสอนหลายห้อง อย่างเช่น ชั้นมัธยม ศึกษาปีที่3/ 3/1ครูก็มาเลือก หลายตัวเลือกก็อย่างเช่นใส่3/2ใครสอนหลายห้องก็ใส่เรียงลงไปเลยค่ะแล้วก็ คำว่าจำเป็นเพื่อที่จะให้นักเรียนต้องกรอกข้อนี้ห้ามข้ามเด็ดขาดนะคะ อีกอันนึงคุณครูส้มขอวัดในเรื่องของ เพศเราจะได้รู้ว่าเพศชายหรือเพศหญิง ที่เอาไว้เป็นวิเคราะห์ข้อมูลนะคะว่า ฝ่ายไหนตอบถูกตอบเยอะได้คะแนนดีกว่ากันนี่ก็คือหน้าแรกนะคะนี่คือส่วนของหน้าแรกทีนี้หน้าที่2เปิดเข้าไปข้างในเพื่อที่ทำทดสอบครูส้มก็จะกดคำว่าเพิ่มส่วนนะคะด้านข้าง นี่คือแบบทดสอบข้างในแล้วนะคะแบบทดสอบ หลังเรียนนะคุณครูใส่ไปเลยค่ะหน่วยที่เท่าไหร่เรื่องอะไรก็ว่าไปเลยได้เลยนะคะแต่ครูส้มขอสั้นๆต่อมาคำอธิบาย คุณครูเตรียมแบบคำถามให้เรียบร้อยนะคะในการทำ ให้คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกตอบคำถามที่ถูกต้องที่สุดเพียง1ข้อ กดเพิ่มคำถามนะคะเราจะใส่คำถามไปแล้ววันนี้ คุณครูเลือกมาเลยค่ะ คุณครูส้มจะไม่ใส่ลำดับเลขนะคะลำดับเลขหรือกขคงจะไม่ใส่เพื่อให้การทำข้อสอบนั้นให้ข้อสอบแรนดอมนะคะคือมีการสลับข้อมีการสลับช้อยจะไม่คงอยู่ที่เดิมนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคเมื่อเราได้มาครบเรียบร้อยจะสังเกตว่าครูส้มจะไม่ใส่ข้อ1หรือกขคงนะคะครูส้มจะใส่แบบนี้เพื่อให้คำถามเกิดการสลับข้อเพื่อให้ช้อยเกิดการสลับข้อ ทีนี้กดคำว่าจำเป็นนักเรียนจะต้องตอบข้อนี้ห้ามข้ามโดยเด็ดขาดทีนี้คุณครูก็มาเลือกคำว่าตั้งค่าตรงฟันเฟืองด้านบนนะคะ กดคำว่าตั้งค่า คุณครูต้องการให้นักเรียนลงทะเบียนอีเมลก่อนทำไหมถ้าไม่ต้องการลงก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไม่ต้องติ๊กนะคะมีความจำกัดไหมว่าจะต้องเป็นเมลโรงเรียนหรือเมลอื่นนะถ้าเมลอื่นก็ได้คุณครูส้มจะให้เลือกเมลอื่นด้วยเนาะบางทีเด็กเขาจำเมลของโรงเรียนไม่ได้จำกัดให้ตอบเพียง1ครั้งไหมก็คือ1ครั้งต่อ1เมล ถ้าไม่ก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะสำหรับผู้ตอบแก้ไขได้ไหมหลังจากที่ตอบไปแล้วครูส้มไม่ให้แก้ไขนะคะดูแผนภูมิสรุปหรือการตอบกลับได้ไหม ต่อมาค่ะการนำเสนอความคืบหน้าครูส้มให้ดูนะคะแล้วก็ครูส้มให้สับเปลี่ยนคำถามด้วยไม่ต้องมีลิงก์ตอบกลับแล้วก็ที่สำคัญเราจะต้องทำเป็นแบบทดสอบเพื่อที่จะให้คะแนนนักเรียนได้ด้วย ประกาศผลคะแนนทันทีครูส้มให้ประกาศทันทีเลยให้นักเรียนรู้เลย ผู้ตอบสามารถดูคำถามที่ตอบผิดได้ไหมคำตอบที่ตอบถูกได้ไหมดูค่าคะแนนของตัวเองได้ไหมถ้าคุณครูอยากให้ดูเฉพาะค่าคะแนนว่านักเรียนได้เท่าไหร่อย่างเช่นได้5ส่วน10ก็ให้ดูเฉพาะค่าคะแนนแต่ถ้าคุณครูอยากให้ดูว่าเธอตอบข้อนี้ถูกนะเธอตอบข้อนี้ผิดนะก็มาดูส่วนนี้ได้ ทีนี้ก็บันทึกนะคะพอบันทึกเรียบร้อยคุณครูส้มขออีกหนึ่งข้อเนาะ ขออีกหนึ่งข้อนะคะ อยากสาธิตให้ทีนี้ เมื่อกี้ครูส้มก๊อปมาทีละข้อ ทีนี้ครูส้มจะก๊อป choice ยาวหน่อย แล้วค่อยมาลบเอา เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะคุณครูส้ม แล้วก็มาลบเอาเลย จะได้ไม่ต้องก๊อปทีละตัว ทีนี้ครูส้มก็จำเป็นให้มีการสลับของตัวเลือกด้วย ตัวเลือกในนี้ก็จะหมุนกัน มาเฉลยมาให้คะแนนข้อไหนที่ถูก สมมุตินะคะ ขอยกตัวอย่าง เสร็จสิ้น นี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้เราเฉลยหรือยัง สลับตัวเลือก เฉลยคำตอบก่อน แล้วก็ให้1คะแนน เสร็จสิ้นเรียบร้อย ทีนี้ค่ะ คุณครูจะต้องเปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนธีม ครูส้มขอเป็นสีส้มเนาะ แล้วก็พื้นหลังสีอ่อนๆหน่อยนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็มาตรงแสดงตัวอย่างนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวเนี้ยค่ะ ไปให้นักเรียนทำกดตรงแสดงตัวอย่างนะคะ เพื่อเอาไปให้นักเรียนทำก็จะออกมาหน้านี้ คุณครูก๊อปลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วส่งไปให้นักเรียนทำได้เลย หรือมีวิธีง่ายกว่านั้น ถ้าลิงก์ตัวนี้มันยาวเกินไป คุณครูก็มาตัดลิงก์ให้มันสั้นลง โดยเข้าไปที่ gg.gg นะคะ คุณครูวางลิงก์ยาวๆของเราเมื่อกี้เลยค่ะ วางแล้วก็ short ด้วยค่ะ ให้สั้นลง เนี่ยค่ะ ลิงก์ของเราก็จะสั้นลง ให้นักเรียนพิมพ์ตามนี้เข้าไปทำข้อสอบได้เลย หรือคุณครูอยากให้ง่ายกว่านั้นก็คือ QR code ค่ะ คุณครูเลือกด้านล่าง QR code นะคะก็จะขึ้น QR code แบบนี้ขึ้นมา คุณครูก็ส่ง QR code ตัวนี้ให้นักเรียนให้เรียนสแกน แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เลย หลังเรียนหรือก่อนเรียนนะคะ ตัวนี้ก็จะประหยัดเวลาด้วย เราไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาทำในห้องเรียนข้อสอบหลังเรียนนักเรียนไปนั่งทำที่บ้านก็ได้ เล่นมือถือเขาก็จะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการทบทวนเนื้อหาหรือบทเรียนไปในตัวด้วยสำหรับครูส้มวันนี้ก็มีทริคเล็กๆเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูก็สามารถนำแบบ Google Form อะค่ะ ไปใช้ได้อีกหลายอัน เหมือนครูส้มก็ลองทำเอาไปลองทำเป็นบันทึกเยี่ยมบ้านให้กับนักเรียนก็ดีนะคะเป็นการเก็บข้อมูลเชิงลึกได้เหมือนกันสำหรับวันนี้คุณครูส้มมีทิปเล็กๆเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าหรือในครั้งต่อไปเราก็จะมาเจอกันในอีกคลิปต่อไปการให้ความรู้เครื่องมือในการพัฒนาของครูสังคมด้วย หรือคุณครูในรายวิชาอื่นก็นำไปประยุกต์ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูส้มมีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะฝากเพจของครูส้มด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ